สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชาย
ผมคือเด็กชาย ทหารครับ
ครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เป็นทหารครับ
ทหารทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
หน้าที่ยิงครับ
หน้าที่ <laughs> เอาดีๆยิงอะไรลูก ยิงศัตรูเหรอ
ไม่ใช่ศัตรูนี่อะไรจะมาศัตรูตอนนี้ฮะ
ยิงป้องกันประเทศใช่ไหม แล้วรักษาอะไร รักษาประเทศไว้
มีรถด้วย
มีร
รถทหาร
ถทหารสีอะไรบ้าง
แม่สีเขียวแล้วก็ บีเนียวก็ รถถัง
รถถังมีปืนยิงไหม
มีปืนทั้งสองเลยสองอันี
ม ปืนทั้งสองอันเลยเหรอ
อันที่สอง
เก่งมากครับ
แล้วก็
อยากเป็นอะไรอีก โตขึ้นอยากเป็นอะไรอีก
ได้แล้วก็เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
เป็นเพชรด้วย
เป็นเพชร อ๋อ
ใช่ เป็นเพชรหลายอย่างเลยเนาะ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นชาวนาด้วย
เป็นชาวนา ชาวนาทำหน้าที่อะไรครับ
ตอนที่ปลูกข้าวให้กินตัก
ปลูกข้าวให้กิน
ข้าวให้กินตักกิน
อ่า
อันนี้คือหมาป่าหมาป่ามากิน
หมาป่ามากินลูกอะไร
ลูกหมา
ลูกม้า เก่งมากครับ
ไป
ตบมือ
หาอานอน